จากสถานการณ์น้ำท่วมในตอนนี้สำหรับพื้นที่หลายจังหวัดในประเทศไทย จึงทำให้พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยหลายๆครัวเรือนนั้น ก็ได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนอาหาร น้ำดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค รวมไปถึงสิ่งของที่จำเป็นมากมาย จึงทำให้มีหลายหน่วยงานร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจพร้อมส่งมอบน้ำใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยในครั้งนี้ ซึ่งกสทช.และผู้ให้บริการโทรศัพท์ทั้งห้าราย ก็เป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ด้วยครับ โดยได้จัดขบวนคาราวานเพื่อมอบถุงยังชีพจำนวน สองพันเก้าร้อย ชุดให้กับผู้ประสบภัยที่จังหวัดปราจีนบุรี ในอำเภอบ้านสร้างและประจันตคามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยอีกทางหนึ่ง ทางกสทช.และกลุ่มผู้ให้บริการโทรศัพท์ก็ยังได้ขยายเวลาสำหรับการชำระค่าโทรศัพท์ในทุกเครือข่ายออกไปอีกด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดยังพบปัญหาโทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ ขอให้แจ้งข้อมูลมาที่สำนักงานกสทช. Call Center หนึ่งพันสองร้อย หรือ เอส เอ็ม เอส หนึ่งพันสองร้อย โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยครับ